สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ พบกันเป็น อี พี ที่สองนะครับ ประจำงวดวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนจะมาว่ากันถึงงวดวันที่สองก็กลับไปดูย้อนหลังดูบ้างนะครับ เพราะบางท่านอาจจะไม่ได้ดูเพราะเข้ามาใหม่นะครับ ก็ย้อนหลังไปดูก็เข้ากันประปรายนะครับ สำหรับสิบหก ธันวาที่ผ่านมานะครับ ต่อไปก็จะมาเป็นงวดนี้เลยนะครับ งวดวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามภาพนะครับ ก็มาวัดกำลังเลขดูนะครับ งวดนี้ออกประจำวันพฤหัสที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะมาวัดกำลังเลขดูนะครับ จากศูนย์ถึงเก้า ผลปรากฏว่าเลขสี่ชนกันหกนะครับ เลขห้าชนกันเก้า ก็สรุปไปได้เลยนะครับ ก็คือเด่นห้ารองสี่นะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบการวัดกำลังเลข กำลังเลขก็ เลือกชมนะครับ ดูสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็จะมาดูงวดย้อนหลัง งวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับเลขท้ายสองตัวนะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็เข้าประปรายนะครับ สรุปไปก็ไม่เข้าตามเป้านะครับ ก็ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบการวัดกำลังเลขก็เลือก ชมเอาสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็มาว่ากันถึงงวดนี้เลยนะครับ กับสองตัวล่างนะครับ งวดประจำวันที่สองมกราคมตรงกับวันพฤหัส นะครับ ที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ จากยี่สิบ ยี่สิบสำนักนะครับ ต่อไปก็จะมาวัดกำลังเลขดูนะครับ ผลปรากฏว่าเลขสี่นะฮะชนกันสิบหกเลขห้าชนกันสิบหกครับ ก็เป็นการเลขเด่นนะสรุปเลขเด่นและได้เลยนะครับ เด่นสี่รองห้านะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบการวัดกำลังเลขก็เลือกชมเอาสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็ เป็นผลงานของอาจารย์พิชิตชัยนะครับ อาจารย์พิชิตชัยนะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะครับ ก็ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ หากท่าน เข้ามาใหม่ก็ลองไปดูวิดีโอย้อนหลังดูนะครับ เราจะไม่แนะนำนะครับ เพื่อเป็นการจูงใจท่านนะครับ ให้ท่านเลือกชมเอาเองตามอัธยาศัยครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เลขเด่นก็เข้าดีนะครับ เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจารย์ไม้โทนะครับ งวดวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ข้างบนเลข เด่นสองกับสามฟันสองนะครับ เด่นล่างสี่กับห้านะ ฟันเลขสี่ครับ ส่วนเลขเลขชุดก็ดูได้ตามภาพได้เลยนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย พร้อมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้า ให้ท่านต้องรับรู้ข้อมูล ไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ